บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม เราก็รับมาแลกเรื่องของการตาลี บ้านเราก็เรียกว่าตาลี แต่จริงๆแล้วมันมาจากคำว่าตะฮลีล นะเนาะภาษาอาหรับความหมายคำว่าตะฮลีลหมายถึง การกล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ คราวนี้นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าโออบูฮุไรเราะห์ มึงจงสอนคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ให้กับผู้ตาย นั่นนะ เพราะว่าคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั้นมันไปทำลายบรรดาบาปของผู้ที่ตาย นั่นเนาะเมื่อที่นบีบอกว่านั่นแหละลักินูเมาตากุม ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์สู้จงสอนคนตาย คำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ทีนี้มันก็เลยมีการเถียงกันว่าคำว่าผู้ตายนั้น คำว่าเมาตาแปลว่าผู้ตาย หรือผู้ที่กำลังจะตาย เห็นไหมเนาะบางคนไปแปลว่า ผู้คำว่าอัลเมาตาคำว่าเมาตาคุมมันแปลว่าผู้ที่กำลังจะตาย คราวนี้นักวิชาการก็บอกไม่ใช่ไหมคำว่าเมาตานั้นแปลว่าผู้ที่ตายไปแล้ว เห็นไหมเนาะแต่ว่า ก็ควรจะสอนกับผู้ที่กำลังจะตายด้วยเนื่องจากว่านบีบอกว่าผู้ใดก็ตาม ที่คำสุดคำพูดสุดท้ายก่อนตายโดยกล่าวการกล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ดะคอลัลญันนะห์ได้ด้วยคำว่าคำว่าผู้ตายนั้นหมายถึง คนที่ตายไปแล้ว การนี้หมายว่าในตัลกินนั้นเขาก็จะสอน ว่ามึงอย่าลืมคำมั่นสัญญาที่ต้องกล่าวคำว่า ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ คราวนี้นบีบอกว่าอูอบูฮุไรเราะห์มึงจงสอนผู้ที่ตายไปแล้วบอกผู้ตายไปแล้วว่าให้ว่ากูให้ว่าคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เพราะคำนี้นั้นมันจะไปลอมลางบรรดาบาปทั้งหลายอบูฮุไรเราะห์ก็ถามลบว่าแล้วถ้าคนเป็นละโอรอซูล นบีก็บอกว่ามันจะยิงทำลายยิงทำลายคือแกจะช่องที่กันนี่ว่าถ้าคนเป็นนั้นถ้าเบิกกล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั้นมันจะทำลายมากกว่าให้กับคนที่ตายไปแล้วเท่านึง แต่มาถ้าตามผู้รู้เขาก็แยกคนไปสร้างบาปตามตามอย่างนี้นั่นคือคนเป็นกันนี่ คนเป็นการกล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ เท่ากับทำลายล้างพ้นบาปที่เคยทำมา และก็ควรจะสอนผู้ที่กำลังจะตาย เพราะนบีบอกว่าผู้ใดก็ตามกาลิมาสุดท้ายคำพูดสุดท้ายของคนคนนั้นก็คือคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั้น ดะคอลัลญันนะห์ดะกาสวรรค์ อาเดซาคือนั่นแหละเดี๋ยวนี้ว่าให้สอนคนที่ตายไปแล้ว นู่นแหละอาจจะว่าโยนในเรียกหาตัวแหละในลุ่มหมดแล้วแล้วก็สอนเพราะคำนี้มันจะไปลอมไปลอมลางพ้นบาปที่เคยทำมา คดีนบีบอกว่า โบซูทุกคนนะแต่เรียกกับซอฮาบะห์นะว่าโบซูทุกคนจะได้ข่าวสวรรค์ทุกคน ยกเว้นคนที่ปฏิเสธ แล้วเฮินห่างจากอัลลอฮฺตะอาลา เหมือนกับการเฮินห่างหรือแห่ภาษาเราแห่นะ การแห่ของอูฐจากเจ้าของของมัน เห็นไหมนั่นแปลว่าคนทุกคนนี้จะเป็นคนที่อีมันอย่ามาเนาะทำความดีอีมันจะเข้าสวรรค์ ทุกคน ยกเว้นคนที่ปฏิเสธอัลลอฮ์ และคนที่แห่จากอัลลอฮ์เฮินห่างจากอัลลอฮ์ เขาก็ถามว่าโอ้รอซูล ใครคือผู้ที่ปฏิเสธต่ออัลลอฮ์อิสลามมันไม่ใช่เลย อย่าหมายว่าใครคือผู้ที่ปฏิเสธต่ออัลลอฮ์และใครคือผู้ที่แห่ หรือเฮินห่างจากอัลลอฮ์ อย่ามา นบีก็คือผู้ที่กล่าวว่าผู้ที่ไม่เคยกล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์แต่ อาจจะว่าไม่เคยกล่าวนะ อย่ามาเนาะหรือว่า ถ้ามันเราจะมาเนาะแล้วไงที่เอาให้มั่นใจกันนี่อ่าเราก็ว่าให้มาเพราะอะไรล่ะ เพราะนบีบอกว่า ไม่มี ให้กับผู้ที่เป็นหนัก ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั้น ความก็ได้เพื่อ ความโดดเดี่ยวเดียวดายความเดียวดายในกูโบ คือคนหนึ่งคนใดก็ตามที่เป็นหนักกันนี่นบีใช้คำว่าหนักลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ คำว่าหนักคือ เอาจริง เอาเมื่อไหร่เมื่อหนักหนักบอลอะไรกันเอามีคนคนนึงเป็นหนักบอลเนี่ยว่าเนาะนั่นแสดงว่ารบหนักบอลเต็มควายผ้าหอกนะ แต่ว่าเนาะแล้วก็บางที่นอนกอดลูกบอลกันนี่ เมื่อกันกันนี่แล้วแต่หนักไอ้นักวิชาการ ไอ้นั่นหนักการตลาดหนักธุรกิจคือผู้ที่เชี่ยวชาญชำนาญแล้วแรงทุกวันทำการนี้ทุกวันเหมือนกันกันนี่นบีว่าไม่มีให้กับผู้ที่เป็นหนักลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั้นมีความ โดดเดี่ยวเดียวดายในในในกูโบ อย่างไรเนาะ อ่าคราวนี้นบีบอกว่าเมื่อเมื่อว่าแกนั้นอยู่เห็นพวกเขาอยู่คืออัลลอฮ์แสดงให้แกเห็น ว่าพวกเขานั้นพอตอนที่เขาเป่าปีครั้งที่สองกันนะเป่าครั้งที่หนึ่ง มาแล้วก็อิสราเอลเป่าว่านะนั่นคือการลำทำลายล้างโลก ครั้งที่สองคือมนุษย์ยกขึ้นมาจากกูโบนบีว่าแกว่าเมื่อเมื่อแกเห็นตอนที่มีการเป่าสั่ง อย่างไรครั้งที่สอง พวกเนี้ยพวกที่ว่าเป็นนักลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นี่ยกขึ้นจากกูโบในสภาพปกติไม่ตกใจไม่ตระหนกอะไร ไม่ตื่นเต้นไม่ตื่นเต้นอะไร และกระบุเขาก็ยกขึ้นมากับบัดดินออกจากหัวเพราะว่ายกขึ้นมาจากกูโบล่ะทิศดินมากับบัดดินบัดได้การเดินทางไปสองมาชาติโดยที่ไม่ต้องกลัวเลย จังหวะนั้นพวกเขาพูดว่าอัลฮัมดุลิลลาฮิลลาซีอัซฮะบะอันนัลฮะซัน โอ้ บรรดาสรรเสริญเป็นของอัลลอฮ์ผู้ที่ทำให้หายไปจากเราซึ่งความทุกข์โศก อย่างไรเนาะอินนะร็อบบะนาละกอฟูรุงชะกูรแต่จริงแล้วพระเจ้าของเราเป็นผู้ที่ อภัยอย่างที่สุดเนาะชุกรก็คือออกเสือหรือกล่าวถึงคนที่ทำความดีต่อแกมากที่สุด อย่างไรแล้วคราวนี้ เห็นไหมว่าให้เป็นนักลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ อย่างไรเนาะ ที่กันมามันก็มีว่านักเรียน เห็นไหมอ่านักนักนักอิบาดาตนักศอลาวาตนักซิกร อย่างว่าต้องให้พร้อมกันนี่แต่ถ้าเราไม่ทำ ก็เราก็ไม่ได้เตรียมตัว อย่างว่าเนาะ แล้วก็อิหม่ามโกซาลีแกก็บอกว่า คำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั้นก็คือถ้าว่าไม่ลืมจะมาขยายก็คือนั่นนะ คำนี้นั้นเขาเรียกว่ากาลิมาตุตเตาฮีด เป็นคำที่บอกให้รู้ถึงการถือหนึ่งต่ออัลลอฮ์ คำว่าคำนี้เหมือนกันนะเป็นกาลิมาตุลอิคลาส เป็นคำที่ทำให้อัลลอฮ์บริสุทธิ์จากภาคีของแก อย่างไรเนาะ คำนี้คำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เหมือนกันเป็นกาลิมาตุตตักวา เป็นคำที่ทำให้เกิดความกลัวความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ อันนี้เรายังไม่ถึงที่นะเพราะว่าในความหมายของคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั้นมันมีความหมายแฝงไว้มากมาย คราวนี้มันก็เลยเป็นคำที่สื่อถึงบอกถึงการตักวาต่ออัลลอฮ์ นะเป็นกาลิมาตุนตอยยิบะห์เป็นคำพูดที่ดีงามเป็นคำกล่าวที่สวยงาม เป็นดะวะตุลฮัก นะเป็นการกล่าวอ้างที่ถูกต้องเป็นจริง เราบอกว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่มีพระเจ้าที่ถูกกราบไหว้โดยแท้จริงเว้นแต่เรานั่นคือการกล่าวอ้าง แล้วเป็นการกล่าวอ้างที่จริงแท้ เป็นอัลอุรวะตุลวุสกอ เป็นเทกุม นะเป็นห่วงนั้นฮุสกอคือแปลว่าห่วงเทเป็นเป็นเทกุมซึ่งเป็นห่วงที่มั่นคงกุมแล้วไม่หลุด มั่นคงต่อการใช้ชีวิตตั้งดุนยาและอาคิเราะห์ และก็เป็นซามานุลญันนะตี นั่นเป็น ราคาเสือสวรรค์ เป็นราคา ที่จะทำให้คนคนหนึ่งได้เสือสวรรค์มาเป็นของตัวเอง ประมาณนี้เดี๋ยวเราถ้าว่าไม่ไม่ลืมนะเราจะมาขยายกัน ซึ่งเลยมาแต่เราเคยแนะนำมาหลายปีแล้วนบีว่าผู้ใดกล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุลมาลิกุลฮักกุลมุบีน เนาะเมื่อกันนะคล้ายๆกันวันละรอยผู้นั้นตายไปแล้วจะไม่เหงา อย่าว่าความตายไม่เหงานะความตายคือความเหงาที่สุดถ้าคนคนหนึ่งเนาะที่ไม่เคยถือศาสนามากๆกัน เดียวดายโดดเดียว อย่ามาบางคนว่าอะไรมันจีเดียวได้เพื่อเบิกฟังแก่ๆกัน เห็นไหมเบิกฟังแก่ๆกันนี่เห็นไหมบางทีตอนตอนนี้มันจะมีแหละนามสกุลนี้โซนนี้นามสกุลนี้โซนนี้บางแห่งมันอาจจะมุมแดงอันนี้มุมน้ำเงินก็มีก็ฟังกัน เห็นไหมมันจะเดียวได้บุญปะว่ามันไปจะมาฉายไหมนะนบีบอกว่าเดียวได้คือเดียวได้เงาคือเงาเพราะอะไร ไอเด็กตายไปยังชัว ต้องมาล่ะวันทุกที่มีพี่น้องไปเยี่ยมลูกหลานไปเยี่ยม แต่คนคนนึงนั้นมันน่าเป็นป่าชาอยู่ฐานไหมวันนึงมันก็เป็นตัวแน่กันนี่พอตัวแม่บัญญัติลืมมันนั้น พอตัวแน่แน่กันนี่เป็นปลาของปลาของปลาของปลา นั่นแหละถ้าถ้าเป็นกูโบไกลๆถ้าเป็นกูโบถึงมาเยี่ยมมันก็บ้านเรานะ ก็เริ่มหลับอยู่หัวกันแล้ว อย่างว่าเนาะแล้วก็ใครไปเยี่ยมแก่ๆนั่นก็ได้กินหลับอยู่นั่นแหละ เวลาลาก็ต้นเหลือก็เป็นกันนี่ถ้าว่าไม่เคยรู้จักเลยกันนี่ แล้วหญิงวัวตาหน้ากันลมไม่ใช่แหละสมัยก่อนคนปักเดินมาเขนไหมนะ อ่าอย่ามาแกนตำเศร้ากันมาโยนนะบางทีเศร้าข้ามรอยปีถ้าว่าตายไปเป็นพันเป็นร้อยปีแบบนี้ ไม่เงาปือไม่เดียวได้ปือ แล้วคาดพ้นประโยชน์นะกันนี่เพราะอะไรล่ะ เพราะทุกคนมันต้องช่วยเอ็นมามันจะมีคำบอกเลยว่าคนตายเมื่อมีคนไปเยี่ยมกูโบวัน เขาดีใจกันนักวะ เขารู้จักทุกคนที่ไปเยี่ยมเขานั่นแสดงว่าถ้าวันหนึ่งพ่อแม่เราตายไปเลยคนนั้นเก้ป้านกูโบไป ป้าหมาเฮอข้ออะไรแบบนี้ว่าเฮ้ยมันไม่เลียวกันไหมนี่วะ นี่คือเรื่องจริงนี่คือสิ่งเตมันเกิดขึ้นจริงๆว่าถ้าคนคนหนึ่งตายไปไม่เตรียมตัวดีๆนะ เงาเดียวได้ ไม่เคยรู้จัก เรามาตอนแรกถึงตกโทษนะกันนี้เทียมนั้นก็มากว่ารู้เลยนะแต่นบีว่าพูดได้ก็ตามว่าคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุลมะลิกุลฮักกุลมุบีนวัลละรอยหรือเพิ่มคำว่ามุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮิศอดิกุลวะดุลอามีนอย่างดีเลย ถ้าขวบเลยว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุลมะลิกุลฮักกุลมุบีนมุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮิศอดิกุลวะดุลอามีน นะก็จะทำให้เราไม่ลำบากในภายหน้าแต่ว่าเนาะวัลลอฮุอาลัม